เฮ้เพื่อนวันนี้พามาชิมร้านมื้อแลงว่างบ่สะพานพระรามห้าร้านอีสานกายะที่ยกระดับอาหารอีสานไปอีกขั้นหนึ่ง เริ่มที่เมนูยุกเกะเนื้อสด เขาใช้เนื้อส่วนที่นุ่มที่สุดติดมันแทรกนิดๆหั่นเป็นเส้นๆแล้วนำมาคลุกเคล้ากับซอสสูตรพิเศษของทางร้าน ค่อยๆคลุกเคล้าให้น้ำซอสซึมเข้าเนื้อ จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมสวยงาม แล้วก็บรรจงหยอดไข่แดงสดลงไปบนยอด แล้วตกแต่งด้วยต้นหอมซอย เพิ่มความสดชื่นด้วยสาลี่หั่นเป็นเส้นๆ กินแล้วมีความนัวและความสดชื่นไปด้วยกัน เมนูที่ต้องสั่งอย่างแรงก็คือ เนื้อพิคานย่าย่าง เขาทำมาดีมากๆ ไม่เหนียวแม้แต่นิดเดียว ถูกใจผมมาก เขาย่างมาแบบข้างนอกเกรียม แต่ข้างในยังฉ่ำจิ้มด้วยน้ำจิ้ม ไข่แดงสดที่เขาให้มา โอ้โห ฟินจริงๆ เมนูเนื้อของที่นี่ถูกยกระดับได้ถูกใจผมมาก เมนูต่อไปก็คือก้อยเสือคั่ว เขาทำมาสุกกำลังดีคั่วออกมาได้อูมามิ ยิ่งบีบมะนาวสดๆลงไป ยิ่งเพิ่มความหอม เนื้อร้านนี้บอกเลยนะเพื่อนไม่เหนียวแม้แต่เมนูเดียว เมนูกับแกล้มส้มตำของเขาก็ไม่แพ้ใคร อธิบายไปเพื่อนอาจจะไม่เชื่อต้องมาลองเอง เมนูต่อไปก็คือ เมนูหากินยากเสือใต้น้ำเขาเอาเนื้อเสือร้องไห้มาใช้วิธีต้มแบบโบราณ ร่วมกับสมุนไพรเน้นๆน้ำซุปเข้มข้น รสชาติเผ็ดร้อนสะใจ เนื้อนุ่มไม่เหนียวเลยครับ รสชาตินัวแบบหอมๆต่างจากก้อยเสือคั่ว รสสัมผัสการเคี้ยวคือนุ่มละลายเลย นอกจากนั้นเขาก็ยังมีเมนูอาหารอีสานให้เลือกอีกมากมาย เมนูส้มตำปูปลาร้าของเขาก็ไม่แพ้ที่ไหน นั่งกินกันไปฟังดนตรีสดเพลินๆ ก็ยิ่งเจริญอาหาร อีกเมนูหนึ่งที่ผมร้องว้าวก็คือ ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยทำมารสชาติสถานสะใจผมจริงๆ เนื้อเขาก็ตุ๋นมาแบบละลาย มันเด้งๆ เอ็นก็นุ่มบอกได้เลยเมนูนี้ต้องสั่ง และนี่ก็คือมื้อแลงว่างบ่อครับ ร้านที่เปลี่ยนนิยามการกินอาหารอีสานแบบเดิมๆ ให้เป็นความเท่สไตล์ญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ใครจะไปคิดว่าแจ่วฮ้อนกับเนื้อพิคานย่าจะเข้ากับบรรยากาศร้านแนว Esankaya ได้ขนาดนี้ หากใครกำลังหาที่พักผ่อนหลังเลิกงาน หรืออยากพาครอบครัวมานั่งชิลในบรรยากาศสบายๆ ในย่านพระรามห้า ผมบอกเลยร้านนี้คือที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง และที่สำคัญคือ feeling มันได้จริงๆครับ หากเพื่อนถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับนักชิมพเนจรด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม มื้อหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปพเนจรที่ไหนต่อ รอติดตามได้เลยครับ ส่วนมื้อนี้ผมขอตัวไปซ้ำข้าวผัดมันเนื้ออีกสักจาน